ดีนะเฮ้ย นั่นแน่ตัวเดิมอีกแล้ว ไปอยู่ทำไมข้างบนมาเนี่ย โอเคช่างมันเอ้ยนี่ไง ตัวเดียวกันด้วยเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าไอคิวเรามันต่างกันไอ้น้องเฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ over_topup ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่3ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็ค 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติมเฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มาเรียบร้อยเทพเจ้า Alcatraz แต่งตั้งตัวเองอยู่แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดอะ เบสนะครับซึ่งวันนี้ผมอยากจะมาเล่น Alcatraz ให้ทุกคนดูมากซึ่งผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับในด่านนี้เลยของ BR นะครับวันนี้ก็เป็นว่ามาเล่นกันสนุกๆแล้วกันนะครับแต่ว่าผมบอกไว้เลย Alcatraz เนี่ยมันมีความยากตรงที่ว่า ผมเนี่ยมันลงแบบ1ต่อ4ครับตายแล้วตายเลยครับแต่ข้อได้เปรียบของคนที่เล่น Alcatraz ถ้ามีเพื่อนที่ยังไม่ตายนะครับก็จะสามารถที่จะเกิดใหม่ได้ครับผมทุกคน นี่แหละมันเป็นความโกงแต่เราอะยากครับผมไม่มีเพื่อนอะเอ้ยไปอยู่ทำไมข้างบนมาเนี่ย โอเค คือผมไม่มีเพื่อนแล้วตายแล้วตายเลยนะครับแล้วอันนี้เป็น rank ด้วยนะทุกคนซึ่ง rank ของ Alcatraz เนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบ legend ทุกคนนะครับเพราะว่าคนเล่นค่อนข้างน้อยเนาะแล้วก็จะมี bot ด้วยนะครับแต่ ก็อย่างที่บอกไปครับมันก็ยังเป็น rank legendary นะครับยังไงคนที่เก่งๆก็ยังมีนะครับ โอเคก็เอ้ย กระสุนก็เติมไม่ติดสักทีเนาะ เอ้ยมาดิครับ โอเคตอนนี้ผมกะว่าจะใช้อยู่2กระบอกนี่แหละคือAS War กับ อะไรนะปืนใหม่เอ้ยลืมชื่อได้ไงมาเนี่ยเฮ้ยทำไป3คลิปแล้วนะ โอเคช่างมันครับตอนนี้ผมได้อะดรีนาลีนมาแค่อันเดียวแล้วก็เกาะ1ด้วยครับ มันลุ้นตรงที่ว่าผมไม่สามารถที่จะตายได้ครับ มันยากตรงนี้แหละเอ้ยไม่กี้ไม่ใช่อะดรีนาลีนนี่หว่า ดูผิดครับดูผิด โอเคได้มาเลยครับอันหนึ่งแต่ยังไม่กล้าเติมแบบ 100% มาทุกคน ขอเพ่งเล็งก่อนโอเคชาวานมาครับ อึ๊บอึ๊บ ส่วนมากคนที่ไต่ rank ใน BR เนี่ยก็จะเล่นโหมด Alcatraz เหมือนกันนะครับเพราะว่าแต้ม rank เนี่ยมันก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะเหมือน โหมดคลาสสิกนะครับ โอเค แล้ววันนี้นะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยที่ผมแบบคอนเทนต์อาจเจอเลยครับโฮเกอร์ครับผมโอ้โหลืมชื่อได้ไงเมื่อกี้เอากด2รอบอีก โอเค เอากระสุนก่อนเอากระสุนก่อนโฮเกอร์อยู่ไหนจ๊ะ โอเคก็คือวันนี้เนี่ยใครที่ มือถือสามารถรับชมคลิป จะพูดไม่เคยจบเลย โอเคใครที่รับชมคลิปในมือถือที่สามารถเป็น 2K ได้หรือ 2K ได้นะครับก็ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกที่ผมอัพการ cast เกมเป็น 2K นะครับยังไม่ใช่ 4K บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่า 2K 4K คืออะไรก็ลองปรับที่ตั้งค่าใน YouTube นะครับ ปรับคุณภาพคลิปนะครับก็ลองดูนะครับเผื่อคลิปมันจะชัดขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> แต่ก็ต้องแลกกับ เครื่องที่หนักขึ้นนะครับผมก็ต้องตัดคลิปนานกว่าเดิม โอเคช่างมันครับก็จะลองดูเพราะว่าผมจะเริ่มถ่ายคลิปท่องเที่ยวบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้โควิดก็เริ่มซาลงที่เชียงใหม่เนาะก็อาจจะมีคลิปไปเที่ยวอะไรบ้างทุกคนก็รอรับชมนะครับส่วนคลิป ห้อง cast เกมนะครับทุกคนรอดูได้เลยเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการถ่ายเรียบร้อยแล้วแหละเหลือแค่ตัดนะครับ โอเค โอ้โห ตอนแรกก็กะจะ ทำเป็นคลิป 4K แต่ไม่ได้จริงๆครับคือมือถือของเราอะ เล่นเกมอะมันเป็น1080p ไง <laughs> อันนี้เป็นเชิงแบบ เชิงทางการอีกเลยครับก็นั่นแหละครับก็เลย cast เป็น 4K ไม่ได้นะทุกคนใครที่อยากจะดูบนทีวีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ยังไม่ได้นะครับทุกคนรออนาคตเนาะโอเคไปครับช่วงแรกๆเกมเนี่ยใน Alcatraz มันอาจจะยังไม่เดือดแบบ มากๆนะครับอาจจะยิงง่ายหน่อยแต่ท้ายเกมเนี่ยคือบอกได้เลยว่า เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเขาจะแอบๆกันหน่อยแล้วเขาก็จะไม่กลัวตายกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็อยู่คนเดียวก็หลอนๆหน่อยเอ้ย AS War ครับป่ะแลกกับโพเจอร์เลยแล้วกัน โอเค อยู่ข้างบนหรือเปล่าเนี่ย คือเซ็งกับในบท Alcatraz ตรงตึกนี่แหละ ผมฟังเสียงไม่ค่อยออกจริงครับคือรู้นะว่าเสียงอยู่ข้างบนนะแต่ว่าบางทีเสียงข้างบนเอ๊ะมาอยู่ชั้นเดียวกันเฉยแล้วบางทีคิดว่าอยู่ชั้นเดียวกันเอ๊ะอยู่ชั้นบนเฉยอะไรอย่างงี้ ช่างมันเอ้ยนี่ไง ตัวเดียวกันด้วยเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า โอเค ไม่มียาเลยเหรอดีนะเราใช้คาร์ดเป็นหมอนะครับก็สามารถ ซ่อมเราได้โดยไม่ต้องเสียอะดรีนาลีนอีกอันนึง <laughs> ปกติทุกคนอาจจะไม่เห็นผมเล่นคลาสอื่น <laughs> ปกตินี่จะเล่นแบบนินจาอย่างเดียวเลยแต่ในโหมด Alcatraz มันไม่สามารถเลือกคลาสได้นะครับก็จะเป็นเฮ้ยเดี๋ยว สองตัวหน่อๆไปน้อง อะไรวะเนี่ย แจ๊ะแจ๊ะเต็มหัวไปยิงหัวมาทุกคนโหดเกิน ล็อกหัวครับ คือตอนนี้ผมเดินไปไหนก็ยังหลอนๆอยู่เพราะว่าผมชินการใช้คลาส นินจาไงเอ้าโอ้โห จอหลุดครับแป๊บนึง <laughs> คือผมชินการใช้คลาสนินจานะครับแล้วคลาสนินจามันมีข้อดีตรงที่ว่ามันเก็บเสียงการเดินครับผม แต่อันเนี้ยมันไม่เก็บเสียงผมก็เลยหลอนๆหน่อยเขาจะดักผมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ แต่คลิปเดียว Alcatraz เนี่ยอาจจะสั้นหน่อยนะครับเอาหลุดอีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเค ก็คลิป Alcatraz เนี่ยมันจะสั้นหน่อยนะทุกคนประมาณ10นาที20นาทีไม่น่าจะถึงนะครับเฮ้ย มาเด้ เอ้ยเอาว่ะเฮ้ยผมก็ King of Alcatraz เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วว่ะโดดมาแล้วว่ะ อยากเจอครับนอนๆ โอเค เฮ้ยเสียงกระจกซ้ายมือครับโอ้โหมีสเกลด้วย ข้างล่างว่ะ ขอหัวเน้นๆเฮ้ยไม่โดนแต่ยังไงผมก็จะตามอะครับ ผมรอแบบ BR มีด่านใหม่ไม่ไหวแล้วเนี่ยอยากให้มันมีด่านใหม่มากๆเลย โอเค ซิลิบันนี่ก็เรียกว่าซิลิฟู ข้างหน้าว่ะ ข้างหน้าว่ะ อัตตาเอ13 คิวแล้วทุกคนแต่ว่าก็ยังจะเกิดใหม่ได้อยู่นะเอ้ย โอเคมีหมอไปซ่อมได้ซ่อมได้ เอ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรวะมันเสียงคนเดินปะ เอาเสียงตัวผมเองเหรอเนี่ย <laughs> โอเคช่างมันครับไปแรกขอเป็นโฮเกอร์ก่อนแล้วกันเฮ้ยเจอนินจาแล้ววะคาร์ดนินจาเว้ย โอเคเพราะว่าผมลง 1-4 ควรจะเล่นปืนที่มันกระสุนเยอะๆเนาะอ๋อหลุดอีกแยะ <laughs> เดี๋ยวจะลื้อทิ้งแล้วเนี่ยโอเคผมเก็บนินจาไปเรียบร้อยนะครับ อุ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะตัวเนี้ยผมยิงมันไปหลายรอบมากผมจำชื่อมันได้ แต่ว่ามันก็สามารถเกิดได้อีกนะครับทุกคน นี่ตีเดียวกันหมดเลยว่ะทุกคน รับรองครับตึงบอกเลยว่าตึงจัดไปสายกีตาร์ที่ขาดไปแล้วเนี่ย ซ่อมเกาะก่อนแล้วกัน มันอยู่ข้างหน้าผมแต่ว่าตึกข้างหลังน่าจะมีนะครับน่าจะแบบ ซุ่มกันอยู่ในตึกไปทุกคนตอนนี้คนเหลือแค่10คนนะครับโอเคขอขึ้นไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยนี่ไง มันนอนเหรอมันนึกว่าตาย เอ้ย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 เอ้าอยู่บนหลังคาว่ะโอ้โห เผลอปิดประตู มันอยู่บนหลังคาว่ะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอลองเล่นแบบซ้ายๆมือก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ายังไงวงเราก็ยังอยู่ข้างในอยู่นะครับ แต่บนหลังคาตึกอ่ะมันเกิดใหม่แล้วมันโดดขึ้นไปไง <laughs> ผมก็เลยเกิดใหม่ไปฆ่ามันไม่ได้อะทุกคน เฮ้ยชั้นหนึ่งว่ะ รู้จักอ้าวตัวเดิม <laughs> ขอพาแฟดไปหน่อยดิ ตัวเดิมโอเคเรียบร้อยครับ17 คิวอ่ะเฮ้ยเอามันเลือกอยู่นะเดือดอยู่นะเนี่ย อุ้ย airdrop ว่ะ โอเคข้างหลังก่อนแล้วกันขอขึ้นหลังคาขอแก้มือกับไอตัวบนหลังคาก่อนแล้วกัน ข้างหลังไม่มีนะเฮ้ย นั่นแน่ตัวเดิมอีกแล้ว <laughs> โอ้มาตายกับผมไปกี่รอบแล้ววะเนี่ยข้างบนก็มีครับ คนละตี้ว่ะคนละตี้ว่ะแต่ซ้ำไม่ได้ดิครับทุกคน ข้างหลังผมน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า อุ้ยข้างล่างว่ะ เฮ้ยไปหลบข้างหลังพอดีเลย ไปครับเฮ้ย เสียงข้างหลังว่ะทุกคนในบ้านในบ้าน นั่นแน่ นั่นแน่ อัตตาเอ๋ เรียบร้อยไปเลยเฮ้ยอันนี้น่าจะตี้เดียวกับบนหลังคาหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เชียร์ได้อยู่ได้อยู่ ตัวบนหลังคาเหมือนจะยังไม่ตายดิทุกคน ยังอยู่ปะเนี่ย เอ้ยตัวบนหลังคาตายเรียบร้อยครับแต่ชื่อคล้ายกันมากเลย โอเคตอนนี้คนเหลือแค่4คน เฮ้ย KB TFO เมื่อกี้หมดตี้แล้วหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเฮ้ยมีลูกซองหวดกันอยู่ข้างล่างว่ะ อยู่ไหนวะ ตอนนี้คือหลอนจัดเลยคือเมื่อกี้ผมเห็นมันแบบ มันมีปืนไอ้นี่ไง อะไรนะ อะไรวะลืมชื่อตลอดเลยเอ้ยอะไรวะเนี่ย ปืนระเบิดนะครับทุกคน War Machine อ้าว ใจเย็นๆน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหโดดด้วยยิงด้วยโอ้โหเต็มตัวหนึ่งครั้งแต่ดีนะตอนนี้เอ้ย War Machine มัน nerf มาแล้ว ถ้ามันเหมือนเมื่อก่อนที่ผมตายไปแล้วเนี่ย อะไรจ๊ะ ดูถูกนินจาระดับ เดอะ เบส ไปแล้ว ไอคิวเรามันต่างกันไอ้น้องเฮ้ยตัวนี้ผมยิงในบ้านไม่ใช่เหรอวะเฮ้ย ยิงบนอากาศไปดิ เอาเลยเอาเลยยิงให้โดนดิน้อง เรียบร้อยว่ะอันนี้ก็ตีเดียวกันเหมือนกันนะครับเฮ้ย ชนะว่ะทุกคน <laughs> แต่ Alcatraz เนี่ยก็ถือว่าตึงเหมือนกันนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่อยากจะฝึก BR แล้วแบบเจอคนบ่อยๆโดยที่เราไม่ต้องแอบนะครับบอกได้เลยว่ามาฝึกฝีมือใน Alcatraz ก็เป็นอีกหนึ่งด่านนะครับหรือว่าอีกหนึ่งโหมดที่ทำให้เราเนี่ยฝึกฝีมือแล้วก็เจอคนได้บ่อยทำให้เรามีวิวัฒนาการของตัวเองนะครับทุกคนก็ลองมาเล่นใน Alcatraz กันบ่อยๆนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมาเล่น Alcatraz สนุกๆกันเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ